มาค่ะมื้อนี้มากินตำบักฮุงน้ำกันอีกตามเคยนะคะมื้อนี้ก็ตำตีนคือเก่านะคะตำตีนแบบแสบนะคะ ระวังดีชะตากันนะคะ
ตีเลยตีเลย
นี่พิเศษตำสายบัวนำนะคะ
ทุกคนที่ลาบ
อันนี้กระเทียมดอง
ไปหาพูดทาง
แต่พวกเราค่ะ
กินจริงได้อีกแหละ
กินเลย กินไก่นุ่ม เหนียวนุ่ม ต้องกินไก่หน้าติ๋ว
เนสโก เชื่อว่านะเนสเกะ เนสโก เรากักค่ะ
ฟินแห้งค่ะ ฟินแห้งแซ่บ
น้ำ
เลยน้ำเลย มันนี่ตำใส่ สายบัวนะ ก็ไม่รส คำใหญ่ๆเลยค่ะ
ไปหาเบบีมาไหม ไม่ ไม่ได้ไปหรอก
แซ่บแท้แซ่บว่า แซ่บอีหลีเหรอ แซ่บอุดอกกระเทียม ไปบัว